สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆชาวคริปโตเคอเรนซีกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มีแค่เหรียญ LUNC อย่างเดียวนะครับ มีเหรียญอื่นด้วยนะ รวมถึงแนวโน้ม ใน ตลาดคริปโตตอนนี้ ไปในทิศทางใดนะ รวมถึงข่าวสำคัญสำคัญ ที่จะทำให้ LUNC นั้นพุ่งไปสู่ 1 ดอลลาร์ สหรัฐก็เป็นได้นะครับ
ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจและชอบใจคลิปวิดีโอการอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับเข้าไปกด Subscribe นะครับ กด Like กดติดตามหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ก็เริ่มต้นที่ 35 บาทต่อเดือนนะครับ หรือว่าจะเลี้ยงข้าวผมก็ได้นะครับที่ 100 บาทนะครับ ก็ ส่ง Super Thanks มาให้ก็ได้นะครับ เนี่ยครับก็สามารถส่ง Super Thanks มาได้เลยนะครับ เริ่มต้นที่ 40 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจชอบใจนะครับ อยากสนับสนุนช่อง WiSCARE นะครับ ก็สามารถเข้าไปกด Like กด Subscribe กดสมัครสมาชิก หรือกด Super Thanks ให้กับช่องเราได้ในที่นี้นะครับ ก็ สำหรับคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ
โอเคครับ เรามาดูข่าวสารกันดีกว่านะครับสำหรับข่าวสารวันนี้นะข่าวแรกนะครับทาง The Crypto Basic นะครับ ก็ได้ออกมา โพสต์ข่าวหัวข้อว่า Bitcoin เพิ่มผู้ถือครองขนาดเล็กหรือคิดง่ายๆ ก็คือผู้เล่นรายย่อยอย่างเราเนี่ยแหละที่ งบไม่ได้มีหลักพันล้านร้อยล้านเนาะก็ขยายกระเป๋าเพิ่มมากถึง 277,000 กระเป๋า ใน 2 สัปดาห์ ท่ามกลางตลาด all time high อ้าว เนี่ยขนาดบิตคอยนะทำ all time high นะครับ กระเป๋าก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะหนึ่งในที่นี้มีผลพวงมาจาก Bitcoin ETF นั่นเองที่ทำให้กระแส Bitcoin นั้นพุ่งแรงมากๆ และมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาสู่โลกคริปโตอย่างเยอะนะ แสดงว่าตอนนี้ คนที่รู้จักคริปโตเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องนะครับ แสดงว่าราคามันคงไม่อยู่เท่านี้แน่นอนดูจากกราฟตรงนี้นะครับ จากข่าวเลยแล้วกันนะ ผู้ถือครองนะ ผู้ถือครองคริปโตเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากเรื่อยๆนะกระเป๋านะ แล้วก็ ราคาก็แตะ all time high ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีการย่อลงมาแต่อย่างใดนะ ถึงแม้ ทางกราฟเองเอ่ยอะไรเอ่ยนะนักวิเคราะห์กราฟเอ่ยก่อนหน้านี้บอกว่าไปถึง 70,000 หรือว่า 67,000 มันก็จะย่อลงมาบ้างนะก็โดนเทยับกันไปทั่วหน้านะ <laughs> สายฟิวเจอร์นะที่แบบว่าเดี๋ยวมันจะ short นะเดี๋ยวมันจะร่วงนะหรือว่ามันจะย่อลงมาก่อนนะ โอ้ที่ไหนได้ไม่ย่อครับพุ่งครับพุ่งไปถึง 70,000 และตอนนี้ไปยืนเหนือ 70,000 ได้แล้ว มันจะย่อหรือเปล่าหรือว่ามันจะไปต่อนะท่ามกลางผู้คนที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้ผู้ถือครองเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับอารมณ์แบบว่าเฮ้ยของมันจะหายากเรื่อยๆก็เก็บของแรกันหน่อยช่วงนี้นะก็เลยมีคนหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องและยอดการซื้อคริปโตนะครับก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทั้งรายใหญ่เอ่ยก็ต้องการมีของให้ลูกค้าใช่ไหม ก็ ทางรายใหญ่นะครับก็ต้องการของให้ลูกค้านะครับได้ เก็บสะสม อีก ก็ยิ่งแห่ให้คนหลั่งไหลเข้ามาซื้อเรื่อยๆนะครับและก็จะเกิด halving อีกของมันจะหายากไปกว่านี้อีก อนาคตบิตคอยน์น่าจะ หาซื้อได้ยากมากๆนะครับ ก็จะมีแต่คนขายอย่างเดียวนะก็รอดูแล้วราคามันจะพุ่งไปถึง 100,000 ดอลลาร์สหรัฐได้หรือเปล่านะครับหรือว่า1 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็เป็นได้นะครับของอย่างนี้มันไม่แน่ไม่นอนนะครับต่อมานะครับเป็นข่าวนะครับ BlackRock เป็นผู้นำในฐานะ ETF Spot นะ Spot ETF Bitcoin นั่นแหละ เจ้าตัวSpot ETF เนี่ยก็เลยทำให้มีเงินหลั่งไหลเข้ามาสู่ Spot ETF ของ BlackRock นะครับสูงมากๆนะ ภายใน 1 วันนะมากถึง 1,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับก็นี่ก็ทำให้แบบ Bitcoin มันไม่ย่อสักทีไง คนที่แบบว่ารอเก็บตอนล่างๆรอย่อลงมาสักหน่อยเนี่ย ค่อนข้างเก็บยากกว่าเดิมมากๆนะครับก็นี่เป็นหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่ทำให้ Bitcoin นะพุ่งแรงในช่วงนี้นะครับพุ่งอย่างต่อเนื่องนะอารมณ์เหมือนไม่กลับไปแตะ 50,000 แล้วไม่อยากล่วงลงไป 50,000 แล้วนะครับน่าจะไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนนะครับ ถ้าแตะมา 50,000 นี้น่าจะแบบอารมณ์แบบ BlackRock เทขายอย่างเงี้ย มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ เป็นไปได้ยากนะครับถ้าสถาบันใหญ่เขาซื้อเก็บแล้วคราวนี้เขายาวแน่นอนเพราะว่าเขาก็ต้องปล่อยให้กับลูกค้าเขาที่เข้ามานั่นเองนะครับ BlackRock ก็เป็นอันดับต้นๆเนาะอันดับน่าจะเป็นอันดับหนึ่งแล้วน่าจะแซงคุณไมเคิลเซเลอร์ละ ว่าตอนนี้ใครถือครองเยอะกว่ากันนะ BlackRock ธนาคารใหญ่นะก็ผู้คนเข้ามากันอุ่นหนาฝาคั่งนะเลยทำให้เหรียญ Bitcoin เนี่ยพุ่งแรงมากๆนะครับ ต่อมาเป็นข่าวอีกหนึ่งข่าวนะครับ ส่งเสริมสำหรับสาวกชิบะอินุนะ วันนี้ขอแวบมาชิบะอินุบ้างนะ ก็ไม่ได้พูดข่าวของชิบะอินุมานานนะครับ ทาง crypto.com นะครับ ส่งเสริมชิบะอินุนะครับ บน Google Play และ App Store นะ ก็คิดง่ายๆ ใครไปติดตั้งแอปพี่แกก็จะมีชื่อ เนี่ย crypto.com by Bitcoin และ Shib and Shib นะ แสดงว่าอะไรชิบะอินุตอนนี้ก็ไม่ต่างจาก Bitcoin นะครับ ที่ผู้คนเข้าไปและให้ความสนใจ มากๆนะ เพราะว่า 1 โปรเจกต์ ต่อมีอะไรเริ่มเยอะแล้วนะครับ ทั้งเหรียญ K9 เนาะหรือว่าโปรเจกต์Finance Financial เนี่ยของคุณ K9 ไม่ใช่ของคุณ K9 <laughs> นะ ของ K9 เนี่ยเหรียญ K9 เนี่ย ก็เริ่ม run โปรเจกต์แล้วนะครับ รวมถึงโปรเจกต์ที่จะมีการเผา supply ของชิบะอินุอีกนะ ส่วนใหญ่ผมจะมาพูดเกี่ยวกับโอ้เรื่อง burn เรื่องลด supply นะ การที่ผมพูดข่าวพวกนี้บ่อยๆ เพราะอะไรหนึ่งมันเป็นข่าวที่เกี่ยวกับ การเพิ่มมูลค่าของเหรียญแบบถาวรนะครับ ถ้ามันมีการซื้อขายทั่วไปและ supply ยังเท่าเดิมเนี่ยเหรียญมันสวิงตามกลไกของคน เขาเรียกว่าอะไร FOMO แล้วกันเนาะ FOMO หรือว่าซื้อเยอะๆนะถึงเวลาถึงยอดปุ๊บไม่กระเทขายอย่างยับยับนะ แต่ถ้าเราดู total supply แล้วถ้า total supply ของเหรียญนั้นๆเนี่ย มีการลดลงไปอย่างต่อเนื่อง อันนี้แหละเป็นการเพิ่มมูลค่า ของเหรียญคริปโตนั้นๆน่ะ อย่างถาวรนะครับ มันคงไม่ย่อไปมากกว่านี้เพราะอะไร 1 มันหายากขึ้น 2 มันเพิ่มความต้องการของคน คนมันก็ต้องการเก็บของให้ได้เยอะที่สุด เพื่อมูลค่าเขาจะได้สูงเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เขาได้เปลี่ยนชื่อแอปเนาะทาง crypto.com เนี่ยเปลี่ยนชื่อนะ และเปลี่ยนคล้ายๆกับสโลแกนใต้ชื่อนะ Buy BTC เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็น Buy BTC and ETH เนาะตอนนี้กลายเป็น Buy BTC and Shib นะ เพราะว่าโซนทางบ้านเราก็ชื่นชอบชิบะอินุไม่ใช่น้อยๆนะครับ และก็ทางโซนอเมริกาเขาก็ชื่นชอบชิบะอินุเพิ่มมากขึ้นนะครับ รองมาจาก Dogecoin Dogecoin อาจจะดูนิ่งๆ ทรงๆนะ แต่ชิบะค่อนข้างมาแรงนะช่วงนี้ มาแรงในที่นี้ราคาอาจจะไม่ได้พุ่งแรงมากนะครับ แต่โปรเจกต์เขามาแรง Dogecoin เรายังไม่ได้เห็นโปรเจกต์อะไรเขาออกสื่อมากเท่าไหร่นะ แม้กระทั่งทาง Twitter เองทาง X เองเนาะหรือทาง YouTube ทาง อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับเขาก็ไม่ได้ออกมาพูดถึงมากเท่าไหร่นะครับ ทาง Dogecoin นะผมก็หา ข่าวแล้ว Dogecoin ก็ยัง ความรู้สึกเหมือนว่าชิบะอินุมันมีโปรเจกต์ออกมาเรื่อยๆมี partner ต่างๆเข้ามาทำแล้วก็คุณไซโตชิโคซาม่าก็เริ่มทวิตมากขึ้นนะเกี่ยวกับชิบะอินุเนาะ ทำให้เหรียญชิบะอินุเนี่ย น่าจะพุ่ง พอสมควรในช่วง <coughs> bull run นี้นะครับ ขออภัยนะครับเพื่อนๆ <laughs> ต่อมานะครับเรามาดูข่าว Luna Classic กันบ้างนะ Luna Classic นะครับทาง CoinGlass นะเขาได้ออกมาโพสต์นะเมื่อ 10 ชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วบอกว่าราคา UNC นะวิเคราะห์ราคาจะถึง 1 ดอลลาร์หรือไม่นะเมื่อการกลับมาของการ run 30% เพื่อ ไอ้ run ในที่นี้ก็คือน่าจะเป็นการ burn เนี่ยแหละครับ burn 30% เพื่อกระตุ้นผู้ค้าและผู้ขายเนี่ย ผลวิเคราะห์เขาบอกว่าน่าจะ ลดอยู่นะช่วงนี้น่าจะลดไป ประมาณสัก 3.95% เนาะน่าจะมีการย่อก่อนแล้ว เตรียมตัวพุ่งนั่นเองนะครับเพราะว่า ตัวในข่าวเนี่ยนะครับเขาบอกว่า RSI ตอนนี้มันตัดย่อลง ตรงนี้เนาะตัดย่อลงแล้วราคาก็ยังคงนิ่งๆอยู่แถวบนๆนะครับอาจจะย่อลงมาเล็กน้อยแล้วก็เตรียมตัวที่จะดีดกลับขึ้นไปนั่นเองเนาะก็ต้องรอดูละกันเนาะ ก็เลยทำให้ เหรียญ Luna Classic น่าจะมีการย่อลงนะครับท่ามกลางที่ว่าโปรเจกต์หลายๆท่าน กำลังออกมาอย่างต่อเนื่องนะเพื่อกระตุ้นให้ supply มันลดลงอย่างมากนั่นเองนะครับโดยเมื่อวานนี้ ทางคุณ Luna Classic Lab นะเขาก็ได้ออกมาเผยไตนิดนึงนะไม่นิดแหละก็เยอะเลยแหละก็ พูดออกมาชัดเจนนะบอกว่าในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา เขาได้ทำการศึกษาในเชิงลึกมากขึ้นเกี่ยวกับกลไกที่อาจเป็นประโยชน์ มากๆนะครับในการคืนสภาพและรักษาเจ้าตัว USDC ให้กลับมาสู่ 1 ดอลลาร์หรือว่า USDC Repeg นั่นเองและบทความ LUNC จะมีบทบาทเขาเรียกว่าหน้าที่ของ LUNC จะมีบทบาทมากขึ้นนะครับในเรื่องนี้นะเขาบอกว่าน่าจะมีการออกมาพูดเพิ่มมากขึ้นนะเกี่ยวกับ Repeg นะตอนนี้เขาออกมาเปยนิดหน่อยๆแล้วว่าตอนนี้เขาน่าจะมีแผน ในการ repeg ออกมาอย่างแน่นอนนะก็ต้องรอติดตามเขาต่อนะว่าทางทีม Genius Lab เอ่ยทีมนักพัฒนาท่านอื่นเอ่ยรวมถึง ทาง Validator ที่เขาน่าจะได้ข่าวสารตรงนี้มานะครับว่าการ repeg นั้นกำลังเตรียมตัวที่จะ approve ออกมาแล้ว เตรียมตัวที่จะออกมาเผยโฉมให้เพื่อนๆได้ทราบแล้วว่าวิธีการ repeg ของเขาเกิดอะไรขึ้นและจะทำยังไง back ด้วย BTC แน่นอนนะครับ back ด้วย Bitcoin แน่ๆนะ อันนี้ก็คือน่าจะมีหนึ่งในนั้นแน่นอนในการที่จะทำให้ repeg กลับมาเนาะและก็การที่เขาจะเผา total supply ของเจ้าตัว USDC นั้น จะเกิดขึ้นในลักษณะไหน เดี๋ยวเราก็ต้องรอติดตามกันอีกต่อไปนะครับ ต่อมาเป็นข่าวนะครับจากคุณ Diamond Hand นะหลังจากที่พี่แกได้ประชุมนะเขาบอกว่าทาง WEEX นะ Official นะหรือว่า V Exchange เนี่ย Official เนี่ย เขาได้บอกว่าได้มีการ support นะสนับสนุนโครงการที่จะริเริ่มในการเผา LUNC นะและยินดีอย่างยิ่งที่จะประกาศว่าฉันเนี่ยเป็นสมาชิกโครงการของ Ambassador ว่าคุณ Diamond Hand เนี่ยเป็น Ambassador ของ V Exchange นั่นเองนะ เขาบอกว่าเนี่ย มาเผา LUNC กันเถอะนะ 15% จากค่าธรรมเนียมของการซื้อขาย spot นะครับ และ 15% ของค่าธรรมเนียมการซื้อขาย Future Pro นะ ทั้งหมดนี้นะครับจะนำไป burn เผาทิ้งนั่นเองเจ้าตัว LUNC นะครับ ทุกครั้งที่มีการเข้าซื้อใน 2 รูปแบบนี้นะครับ ก็จะนำไปเผา LUNC นั่นเอง โดย หลักๆแล้วนะครับ Exchange นี้ก็จะมีการแลกเปลี่ยนที่ไม่ต้อง KYC แสดงว่าใครที่ถือ LUNC หรือว่ามีทุนหนาๆที่อยากเคลื่อนไหวเหรียญใดเหรียญหนึ่งก็ตามที่นอกเหนือจาก LUNC เนี่ย จะเข้ามาซื้อหรือเทขายเนี่ย สามารถเข้ามาใช้งานได้เลย แสดงว่ารายใหญ่หรือว่ารายใหญ่ๆ ทุนหนาๆที่ไม่อยากเคลื่อนไหวให้ใครรู้ว่าเออฉันมาแอบขายหรือว่าฉันมาแอบซื้อ แล้วก็เก็บเข้ากระเป๋าตัวเองเนี่ย ก็สามารถทำได้ใน Exchange นี้นะครับ โดยค่าธรรมเนียมของผู้สร้างนะ ธรรมเนียมผู้สร้างหรือว่าสร้างกระเป๋าเนี่ยศูนย์ <laughs> ศูนย์ 0%นะ ไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมใดๆนะครับ ในการทำธุรกรรมนะ ยกเว้นธุรกรรมที่เขา support หรือสนับสนุนเหรียญนั้นๆนะครับ ในใบและเขาก็ได้ใบอนุญาต MSB นะของสหรัฐอเมริกาและแคนาดาด้วย ขีดจำกัดในการถอนคือ 500,000 เหรียญ ต่อวัน ก็กี่บาทก็คูณไป นั่นแหละ ก็คูณไป นี่เป็นข้อเสนอที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วทาง WEEX เองก็ได้ออกมาโพสต์นะ ชัดเจนนะครับว่า เนี่ยทาง WEEX เนี่ยเขายืนยัน ยืนยันอยู่เบื้องหลัง ยืนยันที่จะอยู่เบื้องหลังนะของชุมชน LUNC นะครับ และพยายามฟื้นฟู LUNC โดยทาง WEEX เนี่ยมุ่งมั่นที่จะจัดสรรค่าธรรมเนียมในการซื้อขาย 15% ทั้ง 2 อย่างนะ ในการเผา LUNC นะซึ่งส่งผลให้สัดส่วนสำคัญ 30% ของค่าธรรมเนียมทั้งหมดนะครับ ในการซื้อขายของเรา หรือ All Pairing ผ่านโปรแกรม อัตโนมัติเนี่ยของเขาเนี่ยจะไปเผา LUNC โดยตรงนะจุดมุ่งหมายของเขาเพื่อลดอุปทานโดยรวมนะและเพิ่มมูลค่าของเหรียญให้มากขึ้นนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเจ้าที่คอย support LUNC นอกเหนือจาก Binance นะที่เป็น Exchange ที่จะช่วยเผานั่นเองนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีเพื่อนๆ LUNC กันทุกคนนะล่วงหน้านะน่าจะเข้าใกล้ 1 ดอลลาร์กันอีกครั้งนะครับ ถึงแม้มันจะก้าวไปได้ไม่ไกลหรือว่ามันจะพุ่งไปไม่แรงนะแต่มันยังน้อยมันก็มี โปรเจกต์ออกมาเพื่อให้เรากระชุ่มกระชวยหน่อยว่าเอ้ยมันคงไม่นิ่งอยู่เท่านี้มันคงไปได้อีกไกลนะครับ ก็ข่าวสารประมาณนี้นะครับ วันนี้ข่าวสารอาจจะมีมาไม่มากเท่าไหร่นะ เรามาดูกราฟกันบ้างนะครับ กราฟสำหรับ LUNC วันนี้นะครับใน Time Frame Day ยังคงก้ำกึ่งกึ่งนะว่าจะย่อหรือจะพุ่งดีทั้งที่ RSI Time Frame Day นั้นตัดลงมาแล้วนะ เตรียมตัวที่จะยกหัวขึ้นหรือเปล่าหลังจากที่ทาง WEEX Exchange เนี่ย เขาได้ ประกาศ run เจ้าตัว list เจ้าตัว LUNC นั้นเข้ากระดานเทรดและเพิ่มการเผา ผ่านค่าธรรมเนียมทั้งหมดเนาะก็น่าจะทำให้ยกขึ้นบ้างหรือเปล่านะแต่ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ แต่ Time Frame Day นั้นยังคงก้ำกึ่งอยู่ระหว่างจะขึ้นหรือจะลงดีนะในแต่ละเครื่องมือนะครับ เรามาดู Time Frame 4 ชั่วโมงกันบ้าง Time Frame 4 ชั่วโมงยังคงลักษณะทำทรงไปในทิศทางขาลงนั่นเอง แต่ทำทรงไปในทิศทางขาลง แต่เขาก็อยู่ในโซนของ demand หรือความต้องการในอยู่ที่ราคา 18,000 อยู่นะครับ ยังคงไม่ย่อ ไปมากกว่านี้เนาะน่าจะทรงๆอยู่ ถ้าร่วงลงมาก็มีซับ demand หรือความต้องการรออยู่ที่ 15,500 นะ ก็น่าจะอยู่แถวโซนนี้นะครับ เพื่อรอรับซื้ออยู่ ถ้าซื้อ ตรงนี้ก็น่าจะดีดกลับขึ้นไปได้ หรืออาจจะไม่ลงมาเลยก็ได้นะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะ Time Frame 1 ชั่วโมงล่ะ เป็นยังไงบ้าง Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับ Time Frame 1 ชั่วโมงก็ยังคง ชี้ไปที่ทิศทางเดียวกันหมดเลยนะ ทุก ทุกตัวนะ <laughs> เครื่องมือทุกตัวนะชี้ไปที่ทางขาลงนะ เพื่อนๆอาจจะคงต้องตั้งเป้ารอรับกันที่ 17,300 นั่นเองนะในเครื่องมือที่โชว์นะครับว่าใน 1 ชั่วโมงนี้มีการตั้งรับในช่วงราคาไหนมากนะครับไหนบ้างเนาะต่อมาเป็นราคาของเจ้าตัว USDC นะครับช่วงนี้ทำทรงเหมือน จะกลับตัวขึ้นนะ ก็ time frame 1 ชั่วโมงนะชี้ไปในทิศทางขาขึ้น แสดงว่ามีผู้คนเข้าไป ซื้อเก็บเจ้าตัว USDC ไว้หรือเปล่า เพราะว่าข่าว repeg เริ่มแพร่งออกมาแล้ว เริ่มเผยออกมาแล้วว่า repeg นั้นจะกลับมาแน่นอนนะเร็วๆนี้เนาะรวมถึง Time Frame 4 ชั่วโมงเป็นยังไงบ้าง Time Frame 4 ชั่วโมงนั้นทางเครื่องมือยังคงสับสนอยู่นะ ต่างบางตัวก็ชี้ลงบางตัวก็ชี้ขึ้นนะ อยู่ที่แนวก้ำกึ่งนะ แต่ทิศทางส่วนใหญ่แล้ว หันหัวไปในทิศทางขาลงนั่นเองเนาะส่วน Time Frame Day ล่ะเป็นเช่นไร <coughs> Time Frame Day นะครับยังคงมุ่งหน้าไปในทิศทางขาลงนะ ก็รอดูว่าเขาจะลงได้เยอะแค่ไหนเนาะถึงแม้ RSI เขาจะตัดไปตั้งแต่วันที่ 3 แล้ว แล้วก็ราคายังไม่ย่อลงมาเลยสักทีเนาะ ยังไม่ลงไปต่ำกว่าจุดเดิมนะที่เคยขึ้นมาตรงนี้นะที่ 0.2 นะ ก็ยังไม่ลงมาแตะนั่นเองเนาะก็รอดูว่าสถานการณ์ของทั้ง LUNC และ USTC จะเป็นเช่นไรต่อไป เราก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันอย่างต่อเนื่อง นะครับเป็นไงกันบ้างครับทั้ง กระแสการ burn ของ LUNC เนาะและการ ให้ความร่วมมือของกระดานเทรดอย่าง WEEX นะครับที่เข้ามา support ในเรื่องการเผาเนี่ยน่าจะทำให้เจ้าตัว Total Supply ของ LUNC นั้น ไปได้ไกลมากขึ้นและลด Total Supply ได้ไวมากขึ้นนั่นเอง และราคานั้นน่าจะพุ่งไปสู่ 1 ดอลลาร์ในเร็วๆวันนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่เดือนนี้หรือปีนี้อาจจะเป็นปีหน้าก็ได้ ถ้าหากเพื่อนๆยัง คงชื่นชอบในเหรียญนั้นอยู่นะครับ ข่าวสารวันนี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจหรือชอบใจในเนื้อหาประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยาก support ช่อง WiSCARE นะครับ อย่าลืมนะครับ สมัครสมาชิกได้นะครับ เริ่มต้นที่ 35 บาท ต่อเดือนนะครับ หรือถ้าคิดเป็นวันก็วันละ 1 บาทนิดๆนะครับ support ได้นะครับ หรือว่าส่งสติกเกอร์นะครับ หรือว่า Super Thanks ให้ ก็ได้นะครับ เริ่มต้นที่ 40 บาทนั่นเองนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม